ต่อเลยนะครับในตัวอย่างที่สิบสองข้อสอง ข้อสองนั้นข้อมูลเดิมครูใช้ข้อมูลเดิมนะครับ ข้อมูลเดิมจาก จาก ข้อหนึ่งนะครับระบุว่าเสียงสนับสนุนในเมืองมากกว่าชานเมือง นั่นคือในข้อหนึ่งที่เราทำกันไปแต่คราวนี้เราจะมาดูกรณีที่สองคือเสียงสนับสนุนในเมืองมากกว่าชานเมืองเกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเมือง พี หนึ่ง ชานเมือง พี สอง พี หนึ่ง ลบ พี สอง มากกว่าเกินกว่าเกินกว่าคือมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับเมื่อเป็นสัญลักษณ์มากกว่าไม่มีเท่ากับมาเกี่ยวข้องครูก็จะใช้ตั้งสมมุติฐาน เอช หนึ่ง นะครับครูก็เริ่มต้นเลย เอช ศูนย์ เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง นะครับเราตั้ง เอช หนึ่ง ได้เลย เอช หนึ่ง คือ พี หนึ่ง ลบ พี สอง มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เอช ศูนย์ ตั้งตรงข้ามเลย พี หนึ่ง ลบ พี สอง น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จากข้อมูลนั้นจากโจทย์นั้นเราจะพบว่า ข้อนี้ ครูไม่จับจากโจทย์จากจงจากโจทย์อะไรแล้วนะครับเพราะเราทำกันไปแล้วในข้อหนึ่งนะครับ แต่กรณีนี้สิ่งที่ครูอยากให้เห็นคือ ดี ศูนย์ ดี ศูนย์ ไม่เท่ากับศูนย์ ไม่เท่ากับศูนย์ จากข้อมูลนะครับครูจะไปใช้จากข้อหนึ่งเลยในท่อนที่หนึ่งเลยไม่พูดถึงแล้วว่า เอ็น หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ P cap หนึ่ง ไม่พูดถึงละ เอ็น สอง เอ็กซ์ สอง P cap สอง ไม่พูดถึงนะครับแต่ครูเอามาใช้ทดสอบสมมุติฐานเลย ครูระบุนะครับ กรณีนี้ กรณีนี้ ดี ศูนย์ ไม่เท่ากับศูนย์ ครูเอาดินสอวงเล็บมาให้นะครับมันเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มันเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครูวงเล็บไว้ให้นะครับ สถิติทดสอบ สถิติ ทดสอบ ทดสอบนะครับ คือ คือ Z เท่ากับ พี หนึ่ง cap ลบ พี สอง cap แล้วก็ลบ ดี ศูนย์ ส่วนนะครับส่วน square root พี หนึ่ง cap คิว หนึ่ง cap ส่วน เอ็น หนึ่ง บวก พี สอง cap คิว สอง cap ส่วน เอ็น สอง ทั้งหมด อยู่ใน square root นะครับ ครูก็เอา พี หนึ่ง พี หนึ่ง นะครับจากท่อนที่หนึ่งเลยเอามาใช้แทนค่าเลย พี หนึ่ง คือ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก นะครับ ลบ ศูนย์จุดสี่แปด ลบ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับลบ ดี ศูนย์ ดี ศูนย์ คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทั้งหมดส่วนนะครับ square root ศูนย์จุดหก พี หนึ่ง cap คิว หนึ่ง cap ศูนย์จุดสี่ เอ็น หนึ่ง นะครับ เอ็น หนึ่ง สองร้อย สองร้อย บวกบวกนะครับ ศูนย์จุดสี่แปด ศูนย์จุดสี่แปด พี สอง cap คูณ คิว สอง cap ศูนย์จุดห้าสอง ศูนย์จุดห้าสอง ส่วน ส่วน เอ็น สอง เอ็น สอง ห้าร้อย เอ็น สอง ห้าร้อย นะครับ ครูก็จะได้ Z กดเครื่องนะครับเท่ากับ หนึ่งจุดหก เก้าแปด หนึ่งจุดหกเก้าแปด นะครับครูเรียก C ตัวนี้ ว่า C คำนวณ ว่า C คำนวณ ระบุชัดเจนนะครับเรียกว่า C คำนวณครบถ้วนนะครับ จากสมมุติฐาน เอช หนึ่ง ครูจิ้มแล้วนะครับเป็นตัวบอกให้ครูรู้ว่า ข้อนี้เป็นการทดสอบหางเดียวมากกว่าและหางกว่ามือ นะครับดังนั้นแอลฟาไม่ต้องหารสอง แอลฟาที่โจทย์ให้ทำการทดสอบคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับครูเปิดเลย C ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง นะครับ เท่ากับ สองจุดสามสองเจ็ด ครบถ้วนนะครับครูวาดรูปประกอบ พร้อมแรงเงา ฝั่งขวา ฝั่งขวามือด้านนี้นะครับฝั่งขวามือจุดนี้คือ C ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราเปิดตารางมาได้ สองจุดสาม สองเจ็ด ครบถ้วนนะครับ ต้องไม่ลืมว่า C ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่ากับ สองจุดสามสองเจ็ด เนี่ยเป็น C ตาราง เป็น C ตารางเพราะเราเปิดจากตาราง นะครับ C คำนวณเราได้ หนึ่งจุดหกเก้า หนึ่งจุดหกเก้า ประมาณนี้ใกล้ๆกันแต่ไม่ถึงครูโยงนะครับ หนึ่งจุดหก เก้าแปด เราจะพบว่า C คำนวณตกอยู่นอกเขตวิกฤต ถ้ามันตกอยู่นอกเขตแสดงว่าเราต้อง accept เอช ศูนย์ ครูระบุเลยนะครับ C คำนวณ C คำนวณนะครับ ตก อยู่ นอก นอก เขต วิกฤต ถ้ามันตกอยู่นอกเขตวิกฤต นะครับ เราสรุปได้เลย accept accept เอช ศูนย์ นะครับสรุปได้ว่า สรุป ได้ว่า มีเหตุผล มีเหตุผล มีเหตุผลนะครับ เพียงพอ เพียงพอ จะ เชื่อ ถือ ได้ว่า เสียงเสียง สนับสนุน เสียงสนับสนุน ในเมือง ในเมือง มากกว่า มากกว่า ชานเมือง มากกว่าชานเมือง เรา accept เอช ศูนย์ accept เอช ศูนย์ accept นั้นน้อยกว่าหรือเท่ากับดังนั้นเราสรุปได้ว่า เสียงสนับสนุนในเมือง มากกว่าชานเมืองไม่เกิน ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าง อย่าง มี นัยยะ สำคัญ ทางสถิติ ทางสถิติ ที่ อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครบถ้วนนะครับ ดังนั้นเสียงสนับสนุนในเมืองมากกว่าชานเมืองไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับครบถ้วนนะครับคุณลูกศิษย์